แสงสีแล้วมันใส่พ่นตาล
บันทุงใจ
ครับสวัสดีครับพ่อบ้านใจกล้า by อิสราเอลนะครับ
มาครับมื้อนี้โอ้ยสุด
เมื่อนี้ ท่านผู้ใหญ่บ้านหนึ่งศูนย์หนึ่งเพิ่นเฮ็ดแนวกินนะครับ
คุ้มนี่มันขายหมดทุกอย่างเพราะทางแว่นตานี่ เอาหมดทุกอย่างหรือเงินหมดได้นี่แสดงว่า
บรรยากาศภายในห้องครับเฮ็ดแนวกินโอ้ยพุ่นน่ะทีมงาน
โอ้ยครับ
พุ่นน่ะ
โอ้ของแสบด้วยนี่
มื้อนี้
ของแสบ
ผู้ซอยกับผู้ใหญ่บ้านเพิ่นจัดการครับ
อันนี้เขาใส่เนี่ยแต่วันนี้ดี
อ่าแนวกินเฮามีหยังแหน่ครับนี่ผู้ใหญ่บ้านอันนี้หยังเนี่ย
ตามห้างครับตามห้างโอ
ฮะ
โอมตามห้าง
ใส่ใส่กรอก
ไส้กรอก
ใส่กรอกไหมครับใส่กรอกไหมอบเวลาอบเกินเวลาโพด
โอ้ยเนาะ ผงชูรสนี่คือโพดแท้นี่ ป้าดของมีฮอดบักพริก
บ่บ่พริกผงนี่เขาซื้อมือตามบักแตงเขาว่าใส่พริกบ่ใส่พริกดิบเหรอครับใส่พริกผงแทนครับไม่ค่อยไว
เออโอเค เผ็ดคือกัน
เฮ็ดได้สารพัดเมนูของพี่กง
อืม
ไปพูดในกระเป๋าผู้บ้านบุญบักไหล
ด้วย
ผู้ใดเอาไปเลี้ยงไว้
ผมมันแต่ไหนนี่จักรลาดเนี่ย
หืมพริกผงฮอดจักรลาด
ก้อยก้อยครับก้อยก้อยครับก้อย
อืม
ตลาดนี่ตลาดจักรลาดเนี่ยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องก้อยนี่นะครับเนี่ย
ว้าย
ผู้ใดล่ะเข้ม
นี่ยังล่ะน้ำตาลเนี่ย
เข้มบ่นี่เข้มน้ำตาลมาหยอดในนึงบ่นี่หยอดใส่น้ำตาลอยู่
น้ำบักแตง
ยังไงขอประแดกไหม
บอกแล้วจือ
ขอประแดกไม่เป็นลมร้อนหรอ
มาแล้วมาเยี่ยมปีใหม่มากเลย
อ่ามาแต่ไสครับนั่นไทยทางใดนั่น ฮะ มาหยังครับ มาขอหยังก่อน
ขอของโซนเลย
บ่ได้ดอก หาเช็ค
เปิดของแก่ครับ
เบิ่งแล้วเอาอยู่นี่มาย่างซะ เขามาเหรอ
อันนี้ก็จะมี เอ่อตำบักแตงครับ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น
ผัดมักกะโรนี
มักกะโรนีครับ
ของแท้ครับนี่
บักแตงก็มีกินคือกันครับเนี่ยอันนั้นผัดผักครับ
สีสันครับสีสันครับสีสัน
อันนี้ ต้มยำเพิ่นแต่มื้อเช้านี่แหละครับเนี่ย
สมมา ให้โดนยึดเอาไว้อยู่อย่างหนึ่งอยู่นะ
ปนปลา
หยอดยังกะโลนี่
นี่พรีเซนเตอร์เอา เออในการ อันนั้นจะกินหลายเด้อผงชูรสเด้อเบิ่งหัวเนี่ยกรุณาเบิ่งหัวอย่าก่อน ไม่จะกินหลาย
มันบ่คือยังบ่พริก
พี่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 
โอ้ทั้งเทิงก็มีเลยครับบ่แม่นว่าอยู่แต่ทางใต้เด้
โอ้ยบ่พอ ไปอีก
มึงเผ็ดเนี่ย
บ่เผ็ดนี่บ่เผ็ดเนี่ย
ลูกเมียไผก็เบิ่งเอาเด้อ ผัวไผแน่อยู่นี่
เอาไป
นี่แหละมาทุกข์ยากส่ำใดเด้เบิ่งเอานี่
เอาถ้วยจาน
ในเปิดเสีย
ตัวนี้ก็แบ่งยาวไปยังทีรถ
เอ้ยแบ่งยาวเลย
ช่วงนี้มันติด
เอาเอาถุงมาใส่ไป
โอ้ บ่เนี่ยถ้วยจานมีนี่บัด
เฮ้ย อันนี้เขาได้หลายเปอร์เซ็นต์
เบิดแล้ว
บ่ได้เอาขึ้นมาอีกมั้
ไม่ได้เปิดแสง
มีจานมันนี้ไม่มีเลย
ตาราง
เส้นแดง
เอาอีก
เปิดแสงแจ้งดังฟัง
ถ่ายรูป
ตามบักแตงเนี่ยต้องใส่มะขามเปียกนี่โอ้ย
ใช่แล้วเพิ่นนั่นไปไหนหรอ
ครับ
กินได้ไปนี่
เรียบร้อย
อยากแล้วไหม
อยากเลย เสื้อฟรี
เจ้าอัดวิดีโอวะ ข่อยอยู่ฝากบอกด้วยข่อยขี้หอดแม่ข่อยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตัวได้รู้แท้ว่ามัน
ข่อยขี้หอดแม่อยู่บ้านแล้วข่อยไม่อยู่แล้ว
ตัวมาแต่บ้านใดตัวหัน
มาแต่บึงกาฬครับ
โอ้ย งึดใจซอยเลยคนบึงกาฬเลยอยากเมื่อบ้าน
มาอยู่หมดแล้วครับผู้ไทยเหรอครับ
วาย
เอามา เอามา
ขี้หอดบ้านแล้วโคตรบึงกาฬ
เอ้ย
พอพอพอ
ตายแล้วได้ดิโอ้ตายตายตาย
อยู่ดีๆมาก
พี่แบงค์กันได้ไปยังไงวะคือ